สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง ZeeNunew Diary นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็เจอกันไปแล้วเอ่อกับคลิปที่สองเนาะก็วันนี้จ๋าก็จะมาทำคลิปที่สองนะสำหรับหัวข้อที่ว่าจ๋าจะทำวันนี้นะคะก็ทุกคนทุกคนดูน้องข้ามฟ้าเคียงเธอตอนสุดท้ายจบกันไปแล้วใช่ไหม อี พี Final นะคะตอนนี้น้องเขาก็ได้จบเป็นบริบูรณ์แล้วนะสิบสี่ อี พี นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จ๋าจะมาทำคลิปนะคะส่งน้องข้ามฟ้า กลับนิยายกันนะคะโอ้ยใจหายนะทุกคนนะก็คือเราอยู่กับน้องมา นานนะก็น้อง on air ก็ประมาณ สองสาม เดือนใช่ไหมแต่ว่าระหว่างการเตรียมงานของซีรีส์เรื่องนี้นะโอ้ยเตรียมกันมา สองสาม ปีเลยนะคะเราก็รอรอมาทั้ง สองสาม ปีนะคะกว่าจะได้ดูน้องนะโอ้ยพอน้องไปแล้วใจหายเลยนะคะก็วันนี้เราก็เลยจะมาทำคลิปส่งน้องข้ามฟ้า กลับสู่นิยายกันนะคะก็จะพูดเออเขาเรียกอะไรนะ recommend comment หรือว่าแบบเออความความประทับใจของซีรีส์เรื่องนี้นะคะว่าประทับใจในอะไรบ้างนะคะก็อย่างที่รู้ๆอยู่นะคะว่าซีรีส์เรื่องนี้แบบทุ่มทุนสร้างแบบโอ้โหมหากาพย์มากมหาการมากคือแบบมหาศาลนะค่ะคืองบร้อยยี่สิบล้านอะเราทำหนังเจ๋งๆได้เรื่องเลยนะแต่ว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยเขากล้านะคะเขากล้าที่ว่าจะลงทุนขนาดนี้นะอ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะคะเราก็มาดูหัวข้อแต่ละหัวข้อที่ว่าเราจะกล่าวถึงกันนะคะ อ่ะมาที่หัวข้อแรกของเรานะคะน้องข้ามฟ้าเขาเป็นซีรีส์ประเภทไหนแนวอะไรนะคะน้องข้ามฟ้าเคียงเธอหรือชื่อภาษาอังกฤษ The Next Prince นะคะน้องเขาเป็นเอ่อซีรีส์ Boy Love Boy Love หรือว่าเรียกภาษา ตามสาวๆนะคะก็คือเป็นซีรีส์วายนะคะก็คือเป็นซีรีส์แนวดราม่าโรแมนติกนะคะซึ่งได้นักแสดงนำอย่างน้อง NunewChawarin กับเฮีย ZeePruk ของเรานะคะมาเป็นพระนายของเรื่องนี้นะคะแค่ฟังพระนายทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะเหมือนพี่จ๋านะคะพี่จ๋าก็เป็นติ่งน้องๆนะคะแบบโอ้ยไม่ต้องห่วงแล้วค่ะความฟินความจิ้นความเข้ากันได้อย่างกับจิ๊กซอว์นะคะคู่นี้เขาเอาอยู่อยู่แล้วละค่ะเราไม่ต้องอวยเยอะแม่ๆทุกคนรู้ดีเนาะก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้น้องทั้งสองคนนะคะมาเป็นพระนายของเรื่องเนาะ ถูกใจสาวๆใช่ไหมคะถูกใจสาววายใช่ไหมคะถูกใจพี่จ๋าเหมือนกันนะอยากจะบอกนะคะ ต่อไป ซีรีส์น้องข้ามฟ้า เป็นซีรีส์พล็อตเรื่องยังไงมีพล็อตเรื่องยังไงนะคะ ก็ ซีรีส์นี้นะคะมันเป็นเรื่องที่เล่าเกี่ยวกับ เด็กหนุ่ม London boy นะคะลอนดอนนะคะ London boy นะคะที่ว่าเติบโตอยู่ใน ประเทศอังกฤษนะคะก็คือเป็นหนุ่มวัยรุ่นนักศึกษามหาวิทยาลัยเป็นนักกีฬาฟันดาบนะคะก็น้องเขาก็ใช้ชีวิต เอ่อปกติทั่วไปอย่างเด็กวัยรุ่นนี่แหละค่ะแต่วันหนึ่งนะคะเขาก็ ต้องถูกรับตัวกลับไปประเทศเอมมารีและทราบข่าวว่าตัวเองเป็นเจ้าชายของประเทศนั้นนะคะ แล้ว มีองครักษ์มารับตัวซึ่งองครักษ์ก็คือ พี่ซีของเรานั่นแหละค่ะทีเนี้ยมารับน้องเขากลับไปประเทศเพื่อที่ว่าจะแข่งขันกีฬาฟันดาบหรือว่าราชเพณีเพื่อที่จะทำให้บิดาสืบราชบัลลังก์นะคะก็ในเนื้อเรื่องก็จะกล่าวถึงการเอ่อฝึกโน่นฝึกนี่เพื่อเตรียมสำหรับการแข่งราชประเพณีนะคะแต่ระหว่างเส้นเรื่องหลักที่ว่าเออมีการเตรียมพร้อมอะไรต่างๆมันก็จะมีเส้นเรื่องเรื่องความรักระหว่างเออองครักษ์กับท่านชายตีคู่มาด้วยนะคะทีนี้แต่ในความรักเนี่ยมันจะเป็นความรักที่เป็นไปได้ไหมล่ะระหว่างท่านชายผู้สูงศักดิ์ หรือ เอ้ยกับองครักษ์ ซึ่งมีคำว่าหน้าที่มาคั่นอยู่เนาะก็ไม่อยากเล่ามากไม่อยากสปอยมากนะคะทุกคนไปดูย้อนหลังน้องได้นะที่แอปไอฉีอีนะคะตอนนี้ลงครบสิบสี่ตอนแล้วนะคะติดตามน้องๆได้เลย เป็นเวอร์ชั่น uncut นะคะ ประเด็นต่อไปนะคะก็คือประเด็นนักแสดงนะคะนักแสดงในเรื่องนะคะเรื่องนี้ขอบอกว่าโอ้ยทุ่มทุนกับนักแสดงมากเลยค่ะคือแค่ดูนักแสดงก็คุ้มแล้วนะก็อย่างที่จ๋าเกริ่นไปต้นเรื่องนะคะก็คือพระนายของเราก็คือน้องนูนิวและน้องซีนั่นเองนะคะน้องนูนิวก็แสดงเป็นท่านชายคณินอัศวเทวาทินส่วน เอ่อพี่น้องซีของเราก็แสดงเป็นองครักษ์ชลันพิทักษ์เทวานะคะซึ่งเป็นตระกูลขององครักษ์ที่ว่าดูแลตระกูลของท่านชายคณินมาหลายชั่วอายุคนนะคะสำหรับพระนางของเราไม่ต้องบอกนะคะความสามารถน้องการันตีอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีนักแสดงท่านอื่นนะคะก็คือจิมมี่นะคะน้องจิมมี่เอ่อน้องโอมน้องคริสน้องเอ่อ เขาเรียกอะไรนะน้อง น้องอะไรนะน้อง น้องอะไรแล้วนะ จำชื่อไม่ได้ น้องเน็ตอ่าน้องเน็ตนะคะก็เข้ามาเพิ่มสีสันนะคะแล้วที่สำคัญเลยนะเรื่องนี้นะคะ นำนักแสดงรุ่นใหญ่รุ่นพ่อนะ โอ้ยเข้ามารวมกันได้แบบอึ้งเลยนะก็คือชีวิตพี่จ๋าสามสิบเจ็ดปีดูมานะคะก็ยังไม่เคยเห็นหนังเรื่องไหนละครเรื่องไหนซีรีส์เรื่องไหนที่ว่าจะนำนักแสดงรุ่นใหญ่รุ่นพ่อๆมารวมตัวได้เยอะขนาดนี้นะคะแบบโอ้ยแค่ดูแก๊งพ่อๆนี่ก็คุ้มแล้วนะคะ ซึ่ง คือแบบ มันทำให้ละครเอ้ยมันทำให้ซีรีส์เรื่องเนี้ยมันดูแบบ มีอะไรเยอะเยอะขึ้นแบบสลับซับซ้อนขึ้นยิ่งบทบาทที่ว่าแต่ละท่านได้รับอ่ะมันแฝงไว้ด้วยแบบมันแฝงไว้ด้วยแบบอะไรอะไรที่เป็นเบื้องลึก ซึ่งมันก็สะท้อน ปัญหาหรือว่าสะท้อนเหตุการณ์ในปัจจุบันได้นะคะก็เหมือนเอ่อก็เกินนิดๆนะก็ไม่อยากสปอยเยอะนะคะก็อยากให้ทุกคนเข้าไปดูในซีรีส์มากกว่านะคะเพราะไม่อยากเอาผลงานของซีรีส์มาสปอยในช่องเยอะนะคะวันนี้เราก็แค่มาพูดคุยกันถึงเอ่อความชอบอะไรของเรามากกว่านะคะก็ อย่างอาหนิงเนี่ย บทบาทก็คือเป็นเจ้ามหาชีวิตที่แบบ เออดูน่าเกรงขามดูน่ายกย่องเนาะแต่เบื้องหลัง ก็มีอะไรเหมือนกัน บทบาทของท่านชายประจำหัวเมืองนะคะทั้งสามท่านเลยนะคะ ทั้งเอ่ออันเขาเรียกอะไรนะอันอานิโน อานิโนนะคะแล้วก็ อะไรนะอาบีพุทธิพงศ์แล้วก็ อาอีกคนหนึ่งนะคะที่ว่าเป็นเจ้าชายมีนานครินทร์เนาะโอ้ย คือแบบ คือ เขาเขียนอะนักเขียนเขาเขียนเก่งนะคะทำให้แต่ละคนเนี่ยเขามีเบื้องหลังนะคะเป็นจุด เริ่มต้น ที่แท้จริงที่ทำให้เกิดปัญหาต่างๆนะคะก็คือคำว่าอำนาจเนี่ย มัน มันสร้างเรื่องสร้างราวที่ใหญ่โตได้จริงๆเลยนะคะมันก็เลยทำให้เกิดเส้นเรื่องว่าเออทำไม ท่านชายถึงต้องไปอยู่ลอนดอนโดยไม่รู้สถานะของตัวเองแล้วทำไมถึงต้องกลับมาแล้วพอกลับมาทำไมถึงต้องแข่งราชเพณี แล้วการแข่งราชประเพณีทำไมถึงอันตรายนะคะก็คือ กลิปเลยค่ะขอบอกว่าบทเรื่องนี้กลิปเลยนะคะก็ถามว่าตอนเอ่อซีรีส์ออนไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตอนเนี่ยเราก็พอจะเดาเส้นเรื่องได้นิดนึงนิดหน่อยอะไรอย่างเนี้ยแต่ว่ามันก็มีความพีคที่ว่าเราเดาไม่ถึงอยู่นะคะก็คือเราก็ คาดไม่ถึงเนาะ ก็คือทุกคนต้องไปดูนะคะแนะนำให้ไปดูเลยถึงอยู่อันดับต่อไป อันดับเรื่องสีมุมกล้องฉาก คือเรื่องนี้สีสวยมาก mood and tone ดีมากนะคะคือแบบมันดูละมุนละไมไปหมดโดยเฉพาะฉากอันนั้นนะฉากที่ทุกคนรู้กันดีฉาก เอ็น ซี นะคะเราไม่พูดเยอะนะฉากนี้คือแม่ๆทุกคนก็หวีดกันไปเป็นลมกันไปก็ไม่รู้ตั้งกี่รอบนะคะทั้งไปดูในโรงกับน้องๆทั้งดูกันเองทั้ง react นะคะจากก็ได้ดูหลายๆช่องแล้วคือแบบแต่ละคนก็หายาดมนะคะอันนี้เราก็จะไม่ขยี้นะเพราะเรารู้ว่าทุกคนรู้ดีนะคะทุกคนรู้ดีสำหรับฉาก เอ็น ซี เนาะแต่ว่าสิ่งที่จะชมคือ mood and tone สีเสียงมันละมุนละมุนไปหมดเลยนะคะสีสวยมากทั้งในสี indoor หรือว่าสี outdoor นะคะคือแบบออกมาแบบไม่ขัดตาเลยนะคะคือแบบมันละมุนไปหมดเลยมันเป็นถ้าเป็นประเทศจีนนะมันเป็นจะเป็นซีรีส์เกรด A เลยนะเกรด A บวกบวกไปเลยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะ คือแบบทั้ง sound effect ทั้งสกอร์นะคะได้ข่าวว่าพี่พี่ออฟเขาทุ่มทุนไปใช้วงออเคส อะไรนะวงออเคสตราใช่ไหมบรรเลงสดเลยเพื่อว่าจะเอาสกอร์มาใช้กับซีรีส์เรื่องนี้นะคะคือวงออเคสตราก็ไม่ใช่ถูกๆนะทุกคนนะทุกคนก็รู้กันดีนะว่าแบบมันก็อืมจึ้งอยู่นะคะสำหรับค่าใช้จ่ายนะก็ยอมใจพี่ออฟเลยนะคะคือสกอร์เรื่องนี้สกอร์เพราะจริงๆเลยค่ะทั้งตอนตื่นเต้นตอนแบบเอ่อความรักกำลังลื่นไหลตอนตื่นเต้นหรือว่าแบบตอนเล่าร้อนอะไรอย่างเงี้ยศึกษาสกอร์เหมาะสมหมดนะคะ ต่อไปเรื่องสถานที่อันนี้โอ้ยจึ้งมากจึ้งจริงๆนะคะตอนแรกที่ดูนะเฮ้ยถ่ายเมืองนอกเลยเหรอแต่พอดูสถานที่เอ้า อยู่ในเมืองไทยอาจจะมี footage บางฟุตที่ว่าเออทีมงานบินไปถ่ายที่สถานที่จริงนะคะก็อันนี้ก็ทำถึงเหมือนกันจึ้งเหมือนกันนะคะคือสถานที่แต่ละสถานที่อะคือ ต้องเข้าใจแบบต้องแบบ ยกเครดิตให้ทีมงานคนที่ว่าเขาเป็นคนเฟ้นหาสถานที่นะคือแต่ละสถานที่ที่หามาเนี่ยคือมันไม่ได้ง่ายนะแล้ว แต่ละสถานที่มันก็กระจายอยู่ที่โน่นที่นี่ที่นั่นบ้างใช่ไหม เอามายำรวมกันในซีรีส์หนึ่งเรื่องเนี่ยทุกคนคิดดูดีว่ามันเจ๋งขนาดไหนมันเจ๋งมากเลยนะคะเจ๋งที่สุดเลยอะคืออืมเราก็ไม่คิดนะว่าอนาคตจะมีซีรีส์ที่ว่าเจ๋งขนาดนี้มาเมื่อไหร่นะคะแต่ก็ยังคาดหวังซีรีส์จากพี่ออฟอยู่นะคะว่าพี่ออฟทำถึงนะคะก็จากที่ดูมาคือพี่พี่ออฟแกแกแบบแกทุ่มจริงๆอะค่ะคือแบบได้ใจนะคะได้ใจพวกเราไปนะคะคือสถานที่สวยงามทั้งในวังในห้องนอนหรือว่า เขาเรียกอะไรอะลานขี่ม้าลานกีฬาหรือว่าฉากฟันดาบอะไรคือออกมาเจ๋งหมดคือคือไม่ได้แบบทำแบบ ขอไปทีอะทุกอย่างมันผ่านการโดนเซตโดนออกแบบ แม้เขาเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนที่ว่า พี่เด่นหรือว่าครูก้านี่แหละเคยออกมาให้สัมภาษณ์อยู่ว่าแค่แค่แค่เทียนเอียงเล่มเดียวอะทีมงานยังไม่ปล่อยผ่านนะคะยังต้องเซตใหม่เซตให้สวยอะคือยอมรับในทีมงานจริงๆเลยค่ะว่าแบบพวกคุณเจ๋งมากเลยนะคะปรบมือให้เลยนะคือเราเป็นคนดูอะค่ะเราก็ช่วยอะไรไม่ได้เยอะแล้วค่ะแต่ว่าช่วยมาเป็นแรงกำลังใจแล้วก็มาอัดคลิปชื่นชมพวกคุณนะคะว่าผลงานพวกคุณออกมาดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะเรื่อง costume นะคะ costume เรื่องนี้คือเวอร์วังอลังการมากคือแบบอืม ปรบมือให้พี่ออฟแล้วก็ทีมงานนะคะทำถึงทำจึ้งทำถึงเกินนะคะคือแบบแค่ชุดของท่านชายคณินเนี่ยเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ยทั้งชุดทั้ง detail หน้าผมเออคือดีอ่ะคือชอบนะคะชอบมากเรื่องนี้เสื้อผ้าสวยเสื้อผ้าสวยมากๆเลยโดยเฉพาะเสื้อผ้าของท่านชายคณินแล้วก็เออเชื้อพระวงศ์แต่ละพระองค์นะคะก็คือแต่ละแต่ละคนอ่ะมีสไตล์ของตัวเองเลยนะคือคือคนที่ออกแบบเสื้อผ้าเรื่องเนี้ย ยอมรับเลยค่ะว่าทำการบ้านมาดีนะคือแบบมันจึ้งเลยนะคะก็คือแต่ละคนนะคะมี เขาเรียกอะไรเสื้อผ้าไม่ได้ ไม่สไตล์ไม่ได้หลอมรวมกันจนแยกไม่ออกเลยนะคะคือทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเองหมดสำหรับตัวละครนะคะแม้กระทั่งชาคลีหรือว่าแม้กระทั่งเอ่อเพื่อนของพี่รันนะคะก็คือทัดเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เพื่อนของพี่รันอะที่เป็นตำรวจอะเขาก็จะมี character มีเสื้อผ้าอะไรของเขานะก็คือแบบ คือมันดีนะคะคือ รู้สึกว่า ทีมทำการบ้านมาดีนะก็ไม่แปลกใจนะคะที่ว่า สามสามปีที่เตรียมงานกันมาเข้าใจเลยเนี่ยเข้าใจเลยพอเห็น production ที่มันออกมาค่ะเสื้อผ้าเอ่ยหน้าผมเอ่ยไหนจะแบบ เขาเรียกอะไรของประกอบยิบยิบย่อยๆอีกนะคะก็คือเครื่องประดงเครื่องประดับคือทำถึงจริงๆค่ะอันนี้ปรบมือ ให้ทั้งทีมงานและก็พี่ออฟเลยนะคะ หัวข้อต่อไปไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะเพลงประกอบละครหรือว่า โอ เอส ที นะคะโอ้ยขนกันมาแบบกี่เพลงอะขนกันเยอะเดี๋ยวจ๋าจะทำคลิปแยกให้นะคะสำหรับเพลง โอ เอส ที เนาะ แบบนักร้องมากหน้าหลายตาเลยก็มีทั้งน้องต้าอูมีเดอะทอยน้องนิวพี่ซีพี่แอมนะคะคือแบบโอ้ร้องกันจุๆฟังกันยาวๆเลยนะคะคือแบบ โอ เอส ที เยอะจริงๆเรื่องเนี้ยไม่รู้จะอวยยังไงแล้วฉากเอยสถานที่เอยนักแสดงเอย mood and tone เอย production เอยเพลงเอยสกอร์เอยแบบโอ้ลงทุนทุกอย่างอ่ะพี่ออฟถามจริงได้กำไรไหมคะนะคือเข้าใจเลยอะว่าพี่ออฟแบบต้องรักเรื่องนี้มากแน่ๆเลยเพราะดูจากงานที่มันออกมามันแบบมัน the best จริงๆเลยอะค่ะคือแบบดีใจนะดีใจจริงๆนะคะที่ว่า ไม่ได้มีส่วนช่วยแต่ว่ามีส่วนช่วยปั่นเทรนนะคะก็คือจ๋าเนี่ยก็ช่วยปั่นเทรนในแต่ละ week นั่นแหละค่ะเรื่องอื่นก็ช่วยไม่ได้หรอกช่วยปั่นเทรนช่วยเป็นกำลังใจช่วยเม้นแบบให้กำลังใจอย่างนี้นะคะคือแบบดีจริงๆเลยค่ะเพลงก็เพราะเพราะมากๆเลยนะคะพี่แอมสุดยอดเลยนะคะเป็นนักเขียนเพลงที่เขียนเพลงได้ละมุนมากนะคะส่วนน้องนิวส่วนพี่ซีเดอะทอยน้องต้าอูเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเขาก็ระดับเบอร์ต้นๆอยู่แล้วเนาะสำหรับการร้องเพลงนะคะสุดท้ายแล้วนะคะก็ มาสรุปโดยรวมนะคะก็ซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดจริงๆตั้งแต่ที่จ๋าดูมานะคะเออเป็นซีรีส์ที่ เขาเรียกอะไรอะเข้าถึงเข้าถึงปัญหาต่างๆซีรีส์ที่ว่าพยายามจะสอดแทรกนำปัญหาที่เกิดอยู่ในปัจจุบันเข้าไปอยู่ในซีรีส์เพื่อสะท้อนมุมมองกลับมาหาคนดูอย่างเราว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันเป็นอย่างนี้แล้วอนาคตมันจะเป็นอย่างนี้นะคะคือทุกคนไปดูนะคะว่าซีรีส์เรื่องนี้เขาสอดแทรกอะไรไปบ้างไม่ว่าจะเป็นประเด็นทางการเมืองประเด็นของประเทศประเด็นเรื่องปัญหาหรือว่าประเด็นของ เขาเรียกอะไรความความเท่าเทียมกันคือซีรีส์เรื่องนี้เก็บหมดนะคะเก่งจริงๆนะคะเก็บหมดเก็บประเด็นทางสังคมหมดนะคะแล้วถ่ายทอดออกมาโดยไม่รุนแรงและไม่น่าเกลียดคือ ถ่ายทอดออกมาได้ ถ้าคุณคิดได้ก็จะรู้นะคะ ว่าสิ่งที่ซีรีส์เขาพยายามสื่อสารให้เรารู้คืออะไรนะคะ ไม่ได้มีแค่จิ้นอย่างเดียวนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้เขายังมีอะไรสอดแทรกไว้นะคะ ส่วนการแสดงของน้องซีของน้องนิวนะคะ อันนี้คือบอกเลยนะคะว่าที่สุดคือพี่ไม่รู้ว่าด้วยความว่าน้องทั้งสองคนเป็น partner ที่ดีกันที่สุด หรือว่าเป็น เออรู้กันแหละนะอ่ารู้กันแหละทำให้ ดูแล้วไม่ติดขัดเลย ไม่ติดขัดอะไรในการแสดงของน้องทั้งสองคนเลยคือ ออกมาดีออกมาละมุนออกมา เข้าถึงนะคะ เข้าถึงที่สุดคือ คือแค่งานสายตาของทั้งสองคนอะ แค่ดูสายตาของทั้งสองคนอะค่ะ คือพี่ก็สามารถรับรู้ได้แล้วว่า อารมณ์ที่น้องจะสื่อออกมาในในฉากจากนี้ในซีนซีนนี้มันจะยังไงประมาณไหน คือประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็ประทับใจในตัวนักแสดงทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นเออคุณบอลชอนนะคะ คุณจิมมี่ น้องคริส น้องโอม น้องเจ น้องเน็ตนะคะ แล้วก็รวมถึงนักแสดงรุ่นพ่อท่านอื่นๆด้วยนะคะ คือถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอชื่นชมพี่ออฟนะคะ พี่ออฟคุณครูเดน แล้วก็ทีมเขียนบทนะคะเอ่อทีมเขียนบทนักเขียนนักเขียนบทนะคะ แล้วก็ทีมงานทั้งทีมงานกล้องทีมงานเอ่อสวัสดิการทีมงานด้านฉาก ด้านสถานที่ด้าน costume ด้านตัดต่อ คือทุกอย่างออกมาดีหมดนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับการผลิตซีรีส์ออกมาเยอะๆนะคะ คือซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คือมันมันทัดใจจริงๆนะ คือไม่อยากส่งน้องกลับเลยอะค่ะ ไม่อยากส่งน้องกลับซีเอ่อกับนิยายเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องส่งน้องกลับแล้วเนาะเอ่อ งานเลี้ยงมันก็ต้องมีวันเลิกลานะคะ แล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ที่ซีรีส์เรื่องนี้ คือประสบความสำเร็จแล้วก็ได้แฟนๆอินเตอร์มามากมายนะคะ ดูได้จากยอดติดเทรนด์ที่ว่าแบบ เกือบทุกตอนนะคะ ไม่ใช่เกือบทุกตอน ทุกตอนติดเทรนด์ในหลาย ๆ ประเทศเลยนะคะ อาจจะมีอยู่ตอนที่ สิบสาม ตอนหนึ่งที่ว่าเราเจอสถานการณ์ แล้วก็ในประเทศไทยเราเราเรางดเทรนด์เนาะ ก็อาจจะติดหลักแสนอยู่ แต่ก็ยังติดหลักแสนนะคะ นอกนั้นคือหลักล้านหมด ยิ่ง อี พี สุดท้ายทะลุไป เจ็ดจุดสี่ ล้านเลยนะคะ รู้สึกภูมิใจในข้อนิ้วตัวเองมากเลยค่ะ ที่ว่าแบบปั่นเทรนจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะ คอยแบบ retweet reply แบบติดแฮชแท็กแบบอยากให้น้องข้ามฟ้าเขาปิดจบแบบสวยงามจริงๆนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ทำได้นะคะ ก็เมื่อเช้าก็เพิ่งทาง account ของข้ามฟ้า เขาก็ได้สรุปยอดมาแล้ว ก็คือปิดจบที่ เจ็ดจุดสี่ ล้าน แล้วก็ติดเทรนอันดับหนึ่ง สิบห้า ประเทศ แล้วก็ติดเทรนทวิตเตอร์อีก สี่สิบห้า ประเทศนะคะ มันการันตีได้นะคะว่า ซีรีส์เรื่องนี้ทำถึงจริงๆนะคะ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตส่งน้องซีรีส์ข้ามฟ้า The Next Prince นะคะ ส่งตัวละครท่านชายคณิน พี่ชรันองครักษ์ชรันนะคะ กลับสู่นิยายเนาะซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นความทรงจำที่ดีและก็งดงามนะคะสำหรับพี่จ๋านะคะ คงจะมีซีรีส์เรื่องอื่นมาตียากเลยนะคะ มาตียากเลยแหละเพราะเรื่องนี้ยกให้เป็นที่หนึ่งเลยนะคะ โอ้ยพูดไปแล้วน้ำตาคลอจะร้องไห้นะคะ แต่ว่าแบบปิดจบได้สวยงามจริงๆนะคะ เก่งมากนะคะ ทุกคนเก่งมากเลย แล้วพี่จ๋าจะรอดูผลงานต่อไปของน้องๆนะคะทั้งน้องซีและน้องนุนิวนะ เดี๋ยวพี่จ๋าจะพยายามทำคลิปอื่นมาพูดคุยกันเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า มีประเด็นที่จะทำเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะว่าคลิปนี้เอ้ยว่าช่องนี้เป็นช่องที่จะ support น้องซีกับน้องนุนิวนะคะทำขึ้นมาด้วยใจรักล้วนๆเนาะก็ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะคะ มาร่วมรักน้องๆของเราไปพร้อมๆกับพี่จ๋านะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆ support ผลงานของน้องๆ และก็อยู่กับน้องๆ น้องซีน้องนุนิวไปนานๆเนาะอยู่เป็นเพื่อนพี่จ๋านะคะ ใครมีอะไรคอมเมนต์หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ช่องนี้ไม่เน้นดราม่านะคะ เราเน้นพลังบวกที่สวยงามและเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับน้องๆทั้งสองคนนะคะสำหรับวันนี้พี่จ๋าไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า